สำหรับบางคน ชีวิตเหนือระดับ คือชีวิตที่อิสระจากทุกข้อจำกัด ชีวิตที่พร้อมออกจากทุกความคุ้นเคย สู่ความเป็นไปได้ใหม่ ที่พาชีวิตไปอีกขั้น ใหม่ Hilux Revo-D ให้คุณใช้ชีวิตได้มากกว่า